นี้อยู่ท่าข้ามท่าช้างนะครับ ตอนนี้ลุงแขกก็ ว่าจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปวัดระฆังนะครับวัดระฆังอยู่นู่นวัดระฆัง วัดหลวงพ่อโต ตอนนี้กำลังอยู่บนเรือนะครับทุกคนอยู่บนเรือทุกคนนะนี่คือเรือข้ามนะครับ ท่าข้ามจากฝั่ง วัด พระแก้วนะเราก็จะข้ามไปฝั่งตรงโน้นวัด จะไปกราบหลวงพ่อโตนะครับวัดระฆัง อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเห็นเรือกัน นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ นี่คือทุกคนก็เตรียมการข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ไปกราบหลวงพ่อโตวัดระฆังนู้นวัดระฆังกำลัง เดี๋ยวแป๊บนึงเรือกำลัง มีเรือใหญ่กำลังข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้เรือยังไม่เต็มนะฮะก็รอผู้โดยสารให้เต็มลำแล้วก็ จะได้เดินทางข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปกราบหลวงพ่อโตวัดระฆังด้วยกัน วันนี้วันที่ 13 เมษายนนะครับ 2567 นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมท่าเรือเขาเรียกว่า ท่าช้างนะ ท่าช้างนะครับท่าช้าง ก็จะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ฝั่งโน้นนะครับจะเป็นวัดระฆังนี่เรากำลังจะเดินทางไปกราบหลวงพ่อโตวัดระฆังกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรอผู้โดยสารให้เต็มลำนะครับ เรือถึงจะได้ ขับออกไปฝั่งโน้นนะครับ ไปชมวิวกัน ตอนนี้ก็ คนขับเรือก็ยังไม่มานะครับยังไม่มารอให้เรือ รอให้เต็มลำก่อนตอนนี้ผู้โดยสารก็ยังไม่เต็มลำ ก็น่าจะรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ที่มองเห็นตรงตึกตรงนู้นก็จะเป็นโรงพยาบาลศิริราชนะครับผม โรงพยาบาลศิริราชก็ถัดมานิดหน่อยก็จะเป็นวัดหลวงพ่อ วัดระฆังนะวัดหลวงพ่อโตนะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับ โชเฟอร์ขับเรือเราก็มาแล้วนะครับกำลังจะพาพวกเราทุกคนข้ามฝั่งไปฝั่งโน้นนะครับ นี่อยู่บนเรืออยู่แล้วตอนนี้อยู่บนเรือ ขอดูหน้าตัวเองหน่อย นี่อยู่บนเรือเขาอยู่บนเรือ กำลังจะข้ามเรือไปฝั่งนู้นครับฝั่งโน้นไปวัด ระฆังวัดระฆัง จะไปกราบหลวงพ่อโตกันนะครับ ตอนนี้ก็ คนขับรถขับเรือแล้วก็มาแล้วครับเดี๋ยวแป๊บนึงจะพาไปดูข้างหน้าเนาะ นี่ครับคือ ฝั่งทางโน้นนะครับจะเป็น โรงพยาบาลศิริราชนะครับ ตอนนี้ก็ โชเฟอร์เราก็ได้เวลาจะขับออกเดินทางกลับแล้วครับนี่คือที่นั่งของ คนขับนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับคุณลุงโชเฟอร์เราก็กำลังจะขับเรือพาเราข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ไปแล้วไปแล้วนี่ครับ ได้เราปลดเชือกออกจากถอยแล้วนะนี่ นี่ครับผม คุณลุงโชเฟอร์เราก็กำลังจะขับเรือ ออกไปแล้วครับไปแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆคุณลุงโชเฟอร์ขับเรืออยู่ นี่เห็นดูข้างบนจะมีกระจก ประมาณนี้ ตอนนี้กำลังจะข้าม ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับจะไปทางฝั่งโน้นนะครับฝั่งธนบุรี จะไปวัดระฆังวัดระฆังนะครับ เป็นวัดระฆังนะครับจะ ไปกราบหลวงพ่อ โตนะ สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับหลวงพ่อโตนะครับ เนี่ยเรือกำลังกลับเรือแล้วเห็นไหมเนี่ย นี่นะครับทุกคนในเรือก็ได้อยู่กำลังก็ได้อยู่ในเรือนะ เรือข้ามฝั่งจากท่าช้างนะครับ ฝั่งกรุงเทพมหานครข้ามไปฝั่งธนบุรี นี่นะครับแป๊บเดียวก็จะข้ามฝั่งแล้วครับเนี่ย นี่นะ โอ้วันนี้ลมแรงนะคลื่นน้ำสูงนะ ลมแรงลมแรงเรามีคลื่น ใกล้เข้ามาแล้วครับนี่คือนี่นะครับถึงแล้วครับวัดระฆัง จะ พาไปกราบหลวงพ่อโตนะครับพุทธจารย์โตพรหมรังสี ตอนนี้เรือกำลังหมุนนะหมุนเทียบท่านะครับหมุนเทียบท่าครับ หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วครับหมุนแล้ว ทุกคนก็ยืนกันสงบ นี่นะ วันนี้วันที่13 เมษายนนะครับ2567วันสงกรานต์นะครับปีนี้ ร้อนมากๆตอนนี้จะถึงเทียบท่าแล้วครับผม เทียบท่าแล้ววัดระฆังโพธิยารามนะครับ ชื่อวัดวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารนะครับผมถึงแล้วครับถึงแล้วเทียบท่าแล้วนะครับ เทียบท่าแล้วครับถึงแล้วถึงแล้ว เทียบท่าแล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไป ในวัดกันนะครับผม คล้องเรือเรียบร้อยจุดนะลงได้เลยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ย โอเคลง ตอนนี้เราก็ข้ามฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามาแล้วครับมาฝั่ง ธนบุรีแล้วครับผม ลงจากเรือมาแล้วทุกคนก็เดินจากเรือมาแล้วครับผม ฝั่งทางโน้นเป็นฝั่งกรุงเทพมหานครท่าเรือท่าช้างนะครับ มาแล้วมาแล้วทุกคนข้ามมาแล้วนะครับ ข้ามเรือมาแล้วครับ นี่คือ รูปปั้นของ หลวงพ่อโตหรือที่เรียกว่าสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ วัดระฆัง โพธิยาราม นี่คือเป็นองค์รูปปั้นองค์สมเด็จ หลวงพ่อโตนะครับพุทธยานโตพรหมรังสีนะครับ วัดระฆัง
ใจของพระองค์
มาถึงแล้วครับประตูเข้า
คุณความดีต่างๆเรื่องของ
วัด ระฆังนะ
บารมี
เขาเขียนว่าประตู
10
พรหมรังสีนี่ฮะ
เรื่องของอะไร
ประตูพรหมรังสี 2507 2507นะว่าปีเดียวกับลุงแขกเกิด07พอดี
ทศพิธราช ทรงบำเพ็ญ
เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับผมนี่คือเข้ามาในบริเวณวัด ระฆังเลยนะครับ โอ้โหคนเยอะมากเลยครับ วัดระฆังโฆสิยารามนะครับ วรวิหารนะครับ
พระเวสสันดร
นี่คือทางวัดได้จัดนะให้ทุกคนได้มากราบมาสรงน้ำพระนะครับวันนี้ วันที่ 13 เมษายน 2567 วันสงกรานต์นะครับ ลูกแขกก็ได้พาทุกคนมาที่วัด ระฆังโฆสิยารามวรวิหารนะครับอยู่ที่ฝั่งธนบุรีนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้เราได้กราบไหว้กันนะครับเป็นจุดธูปเทียนก็
ธรณี
กล่าวคำบูชา
มีต้นบัว
ก็ปักธูปปักเทียนบริเวณนี้นะครับ วัดระฆัง
มีความคิดขึ้นมา
โฆติยารามวรวิหาร วัดหลวงพ่อโตนะครับ พุทธจันโตพรหมรังสีนะครับ นี่คือที่บูชานะครับเพื่อจะนำไปกราบหลวงพ่อนะครับ
ในภาษา ใช้เป็นแหล่
ใส่ตู้นี่ใช่ไหมครับ
เขาเรียกว่าแหล่ยานนาวา แต่วันนี้มาไม่น้องสีแน่
ครับผมครับผม
แหล่ยานนาวา
ขอบคุณครับผม
ก็คือแหล่ที่ บอกกล่าวเรื่องราวที่พระเวสสันดร
มีคาถาหลวงพ่อด้วย คาถาชินบัญชร กราบหลวงพ่อเลยครับ
ไปยืนเรียกลูกทั้งสอง
ก็มีพวงมาลัย
ลูกทั้งสองคือชาลีและกันหานั้นท่านเปรียบเหมือนยานาวา
นี่นะครับ นี่ กระดาษ พ่อคาถาชินบัญชรแหละ
ที่จะพาให้พระเวสสันดรนั้นข้ามห้วงมหานรกภพสงสาร
นี่คือคาถาของหลวงพ่อ
คือคนเราเนี่ยถ้ายังมีจิตใจ
เป็นคาถาชินบัญชรนะครับ
ถูกยึดติดอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
นี่ก็เราจะได้กราบหลวงพ่อกัน
ไปพระนิพพานนั้นขอให้ข้าพเจ้าบรรลุมรรคผลนิพพานหลวงพ่อบอกว่าโยม
อาชะจุดนี่ จุดธูปใหญ่
ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปลาลูกลาหลานไปให้เรียบร้อย ท่านก็
ก็ได้เวลาแล้วครับที่จะต้องกราบหลวงพ่อนะครับลุงแขกขออนุญาตลงไลฟ์เลยนะครับเพราะว่าลงขอจบวิดีโอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่สะดวกในการที่จะสวดหลวงพ่อ
ทำใจได้ในการที่จะ
เป็นคาถาชินบัญชรนะครับสำหรับหลวงพ่อโต
สละลูกให้เป็นเขาเรียกเป็น
ก็ขอจบวิดีโอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับทุกคน
ทาน ก็คือเป็นทานอันพิเศษ